การ buff ฮีโร่มาครั้งนี้ของลิโป้เนี่ยก็ถือว่าเก่งและก็รู้สึกว่าโอเคมากนะ skill ไกลนะวิ่งตามหรือว่าวิ่งหนีได้ค่อนข้างดีมากๆนะอย่างหนึ่งเนี่ยผมก็วิจัยเล่นมาหลายๆเกมนะใน rank ประมาณ100เกือบ40 ดาวครับว่าลิโป้เนี่ยจะยังไหวไหมกับการที่ buff มาในครั้งนี้ก็มารอดูกันนะว่าจะเป็นยังไงก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามนะไปลุยเลยครับ Golden เติมเกมบริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยและมีเลือกเติมเกมอีกมากมายมีทั้งเติมในเว็บ add ไลน์และก็มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงนะก็สามารถเติมได้เติมถูกเติมไวต้อง Golden เติมเกมเท่านั้นครับผมกดลิโป้เนี่ยไต่ rank มาบ่อยมากๆเลยนะใช้คำว่าบ่อยนะเพราะว่าผมก็เคยบอกตลอดว่าผมชอบเล่นลิโป้นะถึงแม้เกมนี้จะเกือบ 140 ดาวนะผมก็ กดมาวิจัยแล้วก็เล่นให้คนดูดูว่าเอ้ยมันเล่นได้จริงๆครับแต่ว่า เกมนี้ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับในการเจอเอลิในช่วง late game นะรวมถึงเอเลนดอร์ครับแต่ไม่เป็นปัญหาครับถ้าเราเล่นจังหวะดีๆเนี่ยก็สามารถที่ จะเล่นพอสู้ได้ครับ เนื่องด้วย skill 1นะครับค่อนข้างไกลมากๆโอ้โหโดน last shot ตรงนี้ครับ skill 2ต่อไปจุดเด่นของลิปโป้เลยเนี่ยที่ผมให้เด่นๆเลยนะในเลนคือการใช้ skill 2นะครับในตัน ต่อจากระยะไกลนั่นเองนะครับก็ถือว่าแรงมากครับเนี่ยเห็นปะ ตีไกลได้ด้วยครับ ที่ชอบเลยนั่นแหละนะจากการปรับมาแล้วสุดเลยก็คือนะ skill 1ไกลมากๆครับไม่ว่าจะเป็นการนะใช้ในการไล่ตามนะรวมไปถึงนะครับในการวิ่งหนีนะครับก็โหทั้งสองเลยนะครับ ไกลมากๆนะ โอเคเนี่ยพยายามวิ่ง skill 2ต่อเรื่อยๆครับ เนี่ยจำไว้เนี่ย wave หมดตรงเนี้ย1นาที30เนี่ยเรา save ไว้เลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็น timing ป่านะต่อให้จบบนจบล่างครับก็ระวังไว้นิดนึงฮะ ถ้าเขาโผล่แล้วเงี้ยเราเคลียร์ได้เลยนะครับเคลียร์ไว้ได้ ไปตรงนี้ไอริสมันจะวัดกับผมนะแต่ว่าผม skill มาโดนทุกชุดเลยนะแต่ว่าเขาเวล4ก่อนตรงนี้เหมือนจะไม่ค่อยดีครับเขาดีก่อนมาผมต้อง flicker หลบนะตีผมมาพอดีครับสวนมาดิอ้าววิ่งหนีดิครับอย่างงี้วิ่งหนีไปดิอุ้ย โอ้โห เป็นจังหวะ boss match พอดีครับ อีกแค่1ทีเท่านั้นครับเราจะสามารถปิด damage ไอริได้แล้วนะ ช่วงต้นเกมกลางเกมเนี่ยเราสู้ไอริได้แบบ 100% นะครับ ไม่ต้องกลัวนะแต่ว่า late game เนี่ยก็ต้องระวังหน่อยครับเพราะว่าเขาค่อนข้าง damage แรงครับ มาคือถ้าเล่นรองเท้าบวกรองเท้าลูกคือดาวอ่ะเราสามารถที่จะใช้ติดได้แป๊บเดียวเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัว sustain เลือดตัวหนึ่งเลยนะที่เก่งมากๆครับ จาก skill 2แล้วก็ ulti ด้วยนั่นเองครับผมไม่ได้เติมนะแต่ว่าพยายามจะตีมังกรเล็กตรงนี้เพื่อ warp ไปเลนกลางครับเพื่อช่วยเพื่อนนะ ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่าแต่ว่า warp ไปก่อนเนี่ย เฮ้ยอาริปาดักเฮ้ยตรงนี้มังกรได้เนี่ยเพื่อนขีดสเก็ตบอร์ดมาตรงนี้ครับเราจะได้เรนดอร์ผม knock up skill 1ไปตามด้วย skill 2เรียบร้อยครับ เจอหน้าเรนดอร์พอดีครับยืนตีคนเดียวนะแต่งงว่าทำไมไอริไม่มาตีช่วยเพื่อน อาจจะคิดว่าได้แล้วนะโอเคนะครับอุ้ย สวยแล้วเพื่อนผมมาไงเพื่อนผมมาไงเอาดิเพื่อน ตายเนี่ยอุ้ยโอ้เขาพุ่งหลบไปด้านบนเรียบร้อยครับ เก็บได้ไหมโอ้ไม่ค่อยดีเลยครับเหมือนจะลึกไปหน่อย <laughs> เขาก็ขี่สเก็ตบอร์ดมาเหมือนกันเนี่ย เอ้ยมีคนเข้า buff แดงเนี่ยโอ้ยแต่ว่าผมเสียดาย wave มากเลยผมเข้า wave ก่อนเลย <laughs> โอ้ยจะได้ลีตรงนี้ เอ้ยประมาทไปหรือเปล่าแต่ว่าเขาน่ามี skill ในการหลบหนีได้ครับแล้วมาเจอเทนตรงนี้มันจะมีคนหลงนะครับเข้าเวท buff แดงตรงนี้ครับ เอ้ยผมว่าไล่เรดอต่อได้เนี่ยพยายามจะตีครับ วิ่งเข้ามาหาไอรีก่อนเล็กน้อยครับเพื่อไม่เขาปิดจากด้านหลังครับ ยังไงได้หรือเปล่าเหมือนจะโดนเช็คพุ่มตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ผมเจ็บมากๆอ่ะโอ้ย โอ้ยไอรี skill หนึ่ง flicker แล้วผมมี ulti ไงเป็นการล่อที่แบบ เฮ้ยเอ้ยเพื่อนเพื่อนช่วยตรงนี้ก่อนโอเคโอ้ย โอ้เขา flick หลบครับเขา flick หลบ ค่อยๆครับโอ้พยายามจะเล่นดึงจังหวะตรงนี้ครับค่อนข้างที่ fight นานมากๆครับเหมือนจะได้เทนนะเนี่ย skill 2 slow ไปแล้วก็ตาม skill 1คือจะโจ้ครับ flick หลบตรงนี้ครับแต่ว่าเขาหมด skill แล้วนะอย่างนี้ก็เป็นโอกาสที่เราเนี่ยเก็บ kill ไปได้ครับ โอ้โห เดือดมากฮะ ตรงนี้รู้สึกว่า fight นานนะ <laughs> โอเค เอาไหมผมมี ulti ล่อนะเว้ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ตานี่อีกทีหนึ่งคือจะโชว์คนตีเรียบร้อย <laughs> เห็นไหมคือจังหวะเลือดน้อยมันล่อได้ดีมากๆนะซึ่ง เขาก็จะไม่รู้ว่าผมมี ulti <laughs> คือตอนกดแต่เลือดเด้งมันเยอะมากครับ ว่าแต่แพนด้าเป็นนักแข่งของไต้หวันปะ เอ้ยคีหมดเหรอโอ้โห ลืมดูเลย แต่ จังหวะ step เขาเล่นโหดอยู่นะครับ เอาดี มีนักแข่งอย่างนี้ก็ เล่นไม่ค่อยเหนื่อยมากครับเพราะว่าเขาก็ หาทำเกมหาทำจังหวะได้ดีครับ ตอนนี้ผมจะเดินมาดักนะครับดักทางไอดีเพื่อจะวิ่งมารับกลางเนี่ยครับ อันนี้เป็นการอ่านเกมเพื่อที่จะพยายามตอดเขานะ ไม่รู้ว่าจะปิดคิวได้เลยไหม ลองดูครับ ไม่น่าได้นะ โอเค ถือว่าได้เลือดเยอะมากๆครับ5 นาทีเท่านั้นครับเราได้ป้อมกลางมาแล้วนะเฮ้ยถือว่าโอเคเลยนะครับ คือได้ป้อมกลางเนี่ยเป็น สิ่งสำคัญมากๆเลยเพราะว่าเป็นป้อมที่แบบ เป็นจุดศูนย์กลางอ่ะ position มันก็จะดูแบบปลอดภัยนะแต่ว่าถ้าป้อมกลางมันแตกเนี่ยเห็นปะ คือมันก็ดูไม่ค่อยแบบ ปลอดภัยสักเท่าไหร่นึง นะไอเอ็นดอร์ตรงนี้ skill 2ไปก่อนแล้วก็กดตีคือจะโจมา stun ไปเล็กน้อยแล้วก็ตีเอาหายไปเลยครับ โอ้โหเรียบร้อยในดอนี่เพื่อนไล่โซนมาได้สวยผมปา skill 2ไปโดนเทตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็คือจัดโจจังหวะสุดท้ายได้เก็บ triple kill นะอีลินไปได้ครับ โอ้โห ลิโป้ข้างนี้วะเนี่ยผมถึงบอกว่า เฮ้ย แล้วกดสติล่อมาอีกครั้งหนึ่งกดฟิกหลบแล้วตีครับตีครับเรียบร้อย <laughs> 10 วิเท่านั้นเนี่ยปกติเรามานะ <laughs> ไวมากๆครับซึ่ง อันนี้ก็โดนผมล่อจังหวะอีกครั้งหนึ่งครับ เรียบร้อยเลย คือ skill หนึ่งมันไกลมันแบบมันรู้สึกเล่นได้โอเคขึ้นมากๆเลยครับลิโป้นะ ผมสามารถเอามากดใน rank สูงๆได้เลยนะครับ โอเคเพื่อนบุกบนเนี้ยเหมือนจะได้ป้อมบนด้วยครับเราบุกล่างครับตรงกลางไม่มีใครทำนะไม่เป็นไรครับ ป้อมบนเหลือนิดนึงเท่านั้นตอนนี้ โอ้โห ต่อไปก็จะเป็นของแท้งแล้วนะครับกึ่งแท้งไปเลยนะ เชียบล้ออะไรอย่างงี้ เรียกได้ว่าก็แทบไม่ต้องกลับบ้านเนี้ยเล่นรองเท้าลึกคูลดาวเนี่ยติประมาณ10วิเท่านั้นเนี่ย ที่เราจะสามารถใช้ในการดูดเลือดกลับขึ้นมาเพื่อเล่นต่อได้เลยนะครับ เฮ้ยใจเลยออกแล้วเพื่อน โอเคผมลาดบูได้ครับ โอ้ย ดูดิคือมันไกลมากเว้ยคอนดูผมชอบมากเลยนะ คือถ้าถามว่าให้ปรับอะไรอีกเหรอผมว่าแค่ skill 2มันแรงขึ้นอีกนิดนึงอะผมว่าโอเคแล้วลิโป้อะ อันนี้ timing 8 นาทีครับเรารอที่จะเก็บ Dark Slayer ตรงนี้ครับ ทำ wave ไปก่อนนะเหมือนเพื่อนจะบุกนะเพื่อที่จะเอาป้อมบนให้ได้นะแต่ว่าทำไมเพื่อนยืนนิ่งอ่ะ <laughs> เพื่อนยืนนิ่งอยู่บอกครับเอ้ยเพื่อน ใจนะคือมันได้เปรียบเยอะมากๆกับเพื่อนมาเล่นอีกนิดนึงเนี่ยก็จบแล้ว อย่าเพิ่งทิ้งกันไปอย่างนี้ดิ <laughs> โอเค มันตี dark อยู่นะ ไกอาครับถึงแม้ว่าจะโดน nerf แต่ก็ยังคงเล่นได้นะคง concept ผมก็ยัง nerf ทำไมผมบอกอยู่ว่า ไม่ได้เนี่ย อุ้ยไม่ดีครับ <laughs> คือถ้าเขาเข้ามาเนี่ยผมยืดจังหวะอุ้ย สวยโอ้โห โดนจัดดาวแบบรองเท้าลดกูดาวนะไม่ได้ใครอะ นี่ผมประมาทไปนิดนึงแบบคนดูคุณต้นมี LD แถม skin rare เพียบสวยๆหล่อๆทุกตัวนะมีอัปเดตตลอดได้ที่เพจคุณต้นเลยนะครับผม
ป้อมเลน Dark ของเรา
โอ้โหพลาดทีเดียวนี่คือไหลมายันป้อมนี้เลย เพื่อนปล่อยบนนี้ครับอาจจะเกิดพอดีป่ะแต่ผมคิดว่าปล่อยล่างน่าจะดีกว่าเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับเราดันขึ้น3 wave ก็ได้ครับ เฮ้ยเพื่อน carry ไปบนดิ carry <laughs> wave ดันแล้วบนอ่ะ โอเคครับตรงกลางอยู่ไว้เนี่ยวะคือ อีลินเขาได้ตีมังกรเล็กฟรีครับตีมังกรใหญ่ดิ โอ้โห โคตรไกลอ่ะเอ้ยเหนืดได้เนี่ย มันข้อดีอีกอย่างของ skill 2เลยก็ skill 1ไปอ่ะมันจะไกลมากแล้วก็ตามด้วย skill 2ครับบอกเลยว่าตามได้โคตรสุดมากๆนะ โอเคผมได้กลางมาแล้วครับ nerf ทำไมก่อน <laughs> มันก็อุตส่าห์ทำให้ แบบพวกนอก meta พวกแท้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็กลับมาเล่นได้ครับเป็น nerf มันเฉยเลย เฮ้ยตรงนี้ครับเขาพยายามจะเล่นนอกบ้านนะผม knock up ไอดีไปก่อนนะไม่ให้เขาบีบขึ้นมาเล่น fight ด้านบนนะอย่างนี้บอกเลยว่า เราน่าจะได้เปรียบตรงนี้ครับ โอเค สวยงามเงี้ย ผมคัดหน้าให้อ่ะไม่ให้เขาเข้าไปเล่นกับเทนนะจริง position อย่างเงี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะที่แบบเทนจะบีบเล่นนะครับ วานมันก็ fight บีบอัดอะที่แบบเล่นได้ทางเดียวของฝั่งเขานะครับ เฮ้ย โอ้โหไม่รู้ว่าช่วยไงอะเพื่อนเฮ้ยถอยช้าไปนิดนึงครับสำหรับต้นไม้เนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยเฮ้ยแพนด้าเล่นดีอ่ะผมว่านักแข่งชัวร์เลย สไตล์การเล่นเนี่ยค่อนข้างดุดันมากครับ โอเคเดี๋ยวจะโชว์มาครับ หลบจังหวะรอเพื่อนเกิดนิดนึงครับ ก็เราจะไม่ไปเสี่ยงครับรอเพื่อนเกิดก็ได้
In a world of 3,000 realms, perhaps we have met.
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนโอ้โห สวยอย่างนี้ผมสวยครับ เฮ้ยแต่ว่าแพนด้าได้อีลีนะเพื่อน อ่ะผมสูดให้ครับ รอดไหมไม่รอดนะโอเคเรนดอร์ล่วงไปครับ <laughs> ผมนึกว่าเขาจะโดดเอเลนดอร์นะอุตส่าห์เราใส่เต็มเลยแต่เขาไปโดดเอลินครับ ไม่เป็นไรก็ได้เหมือนกันครับก็ได้เหมือนกันแต่แค่ผมใส่สุดนะ แต่งได้อยู่ให้คิดว่าน่าจบได้เนี่ย จบได้ไหม ยำไป โอเค จบครับงี้เหลือแค่รีนะ ตีบ้านเลยเพื่อนตีบ้านเลย สวยครับ ไม่รอดเดี๋ยว จังหวะเดียวไฟเดียวอะว่าเราต่างก็ได้สวย <laughs> แต่แค่คนละโฟกัสนะ ไม่เป็นไรครับคือถ้าผมเข้าอีลินด้วยเนี่ย ไม่สิถ้าเพื่อนเข้าเอเลนดอร์ด้วยอีลินก็น่าจะฟรีครับ 2 ดาวตรงนี้ครับลิโป้เลย138 ดาวนะก็ประมาณนี้นะครับผมนะเมื่อเจ้าเกมนี้กับการรีวิวและก็วิจัยเนี่ยผมเล่นมาเยอะมากนะแต่ผมแค่ไม่ได้เปิดประวัติให้ดูครับ ถือว่ายังเล่นได้ครับลิโป้เก่งเลยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามไว้เจอกันใหม่นะครับ